สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับพี่ติ๊กคนเดิมอีกแล้วค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอืมวันนี้พี่ติ๊กมีเมนูอะไรมาฝากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่ติ๊กคิดก่อนนะคะอ๋อวันนี้พี่ติ๊กมีเมนูปลาแซลมอนย่างอร่อยๆมานำเสนอค่ะ ถ้าคนที่ชอบกินปลาเนี่ยต้องดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะคะ เพื่อจะได้มีสูตรทำปลาย่างอร่อยๆไว้ให้คนที่บ้านไว้กินกันค่ะ เอาพี่ติ๊กเริ่มพูดมากอีกแล้วนะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มทำปลาย่างกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมปลาแซลมอน ห้าร้อย กรัมก่อนค่ะ พอเรามีปลาแล้วเราก็เอาปลามาหั่นเป็นชิ้นๆ เราจะหั่นปลาเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ตามแต่ความชอบนะคะ สำหรับพี่ติ๊กหั่นปลาแซลมอนชิ้นขนาดในคลิปวิดีโอก็พอค่ะ เพราะว่าปลาจะได้สุกง่ายไม่ต้องรอนานค่ะ ตอนนี้พี่ติ๊กหั่นปลาให้เป็นชิ้นๆเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาพี่ติ๊กเอาปลาใส่ในชามผสมค่ะ ถึงตอนนี้เรามาใส่เครื่องปรุงกันดีกว่าค่ะ เริ่มแรกให้ใส่เกลือทะเลเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ใส่ผงปรุงรสเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เหมือนกับใส่เกลือค่ะ ใส่ผงปรุงรสอิตาเลียนนิดหน่อยค่ะ ใส่พริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ และใส่น้ำมันสำหรับทำอาหารประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้มือคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี แต่ว่าเราต้องคลุกเคล้าแบบเบาๆมือนะคะ พอใส่เครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ปิดชามปลาด้วยพลาสติกแรปค่ะ และเอาปลาไปแช่ในตู้เย็นนานอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ก่อนที่เราจะเอาปลามาปิ้งย่างค่ะ ที่น้องๆเห็นในวิดีโอตอนนี้ปลาพร้อมปิ้งย่างแล้วค่ะ พี่ติ๊กตั้งเตาไฟให้ร้อนรอไว้แล้วค่ะ พี่ติ๊กแค่เอาปลาที่เตรียมไว้ไปวางบนเตาแล้วก็ปิ้งปลาให้สุกเหลืองทั้งสองด้านเป็นอันเสร็จค่ะ มาดูกันชัดๆค่ะว่าปลาแซลมอนย่างของพี่ติ๊กวันนี้น่ากินไหม เมนูนี้เป็นอาหารโปรดของน้องซาแมนต้าค่ะ เริ่มแรกพี่ติ๊กก็ย่างปลาให้ลูกกินก่อน แล้วพี่ติ๊กค่อยปิ้งกินทีหลังค่ะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้พี่ติ๊กขอตัวไปย่างปลาก่อนนะคะ ไว้พบกับพี่ติ๊กใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ